สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะนำวัตถุมงคลอีกหนึ่งอย่างนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนอาคัตธโม วัดเกริ่นกฐินตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี มานำเสนอเพื่อนๆได้รับชมและศึกษากันนะครับ คือ รูปถ่ายภาพขาวดำนะครับ จัดสร้างในปี 2558 ในวาระครบอายุวัฒนะของหลวงพ่อนะครับ ครบรอบวันเกิดของหลวงพ่อนะครับ ปี 58 นะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากกระทัดรัดขนาดกำลังห้อยคอนะครับ เป็นภาพถ่ายขาวดำ รูปรุ่นนี้มันมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ผมถึงเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็คือว่า รูปรุ่นนี้ จัดสร้างได้สวยถูกใจผมมากเลย เพราะว่า เมื่อตอนปี 58 59 เนี่ยแหละครับ ผมได้ไป ถ่ายทำรายการพระเครื่องสยามนะครับ เกี่ยวกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนที่วัด และผมก็เห็นรูปรุ่นนี้อยู่ในตู้ ผมก็เลยได้เช่าบูชา คือเมื่อได้ผมได้ส่องแล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึก ชอบประทับใจครับ เพราะว่า รูปรุ่นนี้ ทางวัดเนี่ยเขาจัดสร้างคือเลียนแบบ ภาพถ่ายเกจิอาจารย์ยุคเก่าช่วงปี 2500 ลงมานะครับจน 10 กว่าๆไม่เกิน 20 นะครับ คือทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าตัวของผมเองเนี่ยก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนและก็สะสมวัตถุมงคลในพระ ยุคเก่าก็หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เปรียบเทียบเอาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเลย คือในกระบวนการวัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ย เขาก็มีรูปถ่ายแจกทานนะครับ รูปถ่ายเป็นภาพขาวดำแบบเนี้ยขนาดห้อยคอเป็นภาพแจกทาน ปี 15 มณฑปปี 14 ฉลองมณฑปปี 14 อะไรเงี้ย นะครับ ซึ่งรูปขาวดำแจกทานของหลวงพ่อพรหม ถาวโรวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ศึกษาหรือได้ส่องกันเนี่ย จะเห็นได้ว่ากระดาษในยุคนั้นน่ะมันเป็นกระดาษ ผิวหนังไก่ นะครับ ซึ่งมีหลายเกจิอาจารย์ก็ใช้ เพราะว่าที่ใช้เพราะว่าในยุคนั้นน่ะช่วงพศนั้นน่ะ ทาง ร้านถ่ายรูปเนี่ยหรือโรงงานที่ผลิตรูปเนี่ย เขาใช้กระดาษ ที่ใช้อัดภาพเนี่ยเป็นกระดาษ มาจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผลิตมาจากญี่ปุ่น ซึ่งโซนนั้นน่ะมันจะเป็นเทคโนโลยีกระดาษซึ่งเป็นหนังไก่ หนังไก่เป็นยังไงเพื่อนๆอาจจะงง บางคนอาจจะไม่รู้จัก แต่สำหรับคนที่รู้จักแล้วอาจจะเข้าใจ คือกระดาษเนี่ยปกติถ้าเราเห็นในยุคปัจจุบันเนี่ยกระดาษผิวจะเรียบตึงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นกระดาษยุคเก่าปี 2510 กว่าเนี่ย 2500 ถึง 2510 กว่าเนี่ยจะเป็นหนังไก่ คือให้เรานึกถึง ผิวหนังของไก่นะครับ เวลาเพื่อนๆไปกินข้าวมันไก่ ผิวหนังไก่ต้มเนี่ยแหละครับหรือแม้กระทั่งหนังไก่ทอดก็แล้วแต่เนี่ย ที่ไม่ได้ชุบแป้งทอดนะครับเป็นทอดเฉยๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นรูขุมขนเนี่ยมันพองขึ้นมา มันเป็นจุดๆบวมๆจุดๆๆขึ้นมาเป็นการลักษณะการพองนะครับรูขุมขนน่ะ นั่นแหละครับมันจะเป็นคลื่น นั่นแหละครับก็ อนุมานภาพกระดาษเนี่ยเมื่อส่องไปแล้วเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับผิวหนังไก่ บรรดาเซียนพระหรือผู้สะสมหรือแลกเปลี่ยนซื้อขายเนี่ยเขาเลยใช้คำว่าหนังไก่มาใช้ทดแทนกับภาพยุคนั้นนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยเกิดในพ.ศ. 2514 นะครับและผมก็ เข้าเรียนโรงเรียนอนุบาลตอนเมื่อประมาณ4ขวบเนี่ยก็ไม่เกิน18นะครับ17 18เนี่ย ผมมีรูปถ่ายในยุคนั้นเก็บไว้อยู่รูปถ่ายเป็นนักเรียนนะครับขาวดำผมก็เอามาส่องดูเนี่ยผิวพรรณของ กระดาษเนี่ย จะเหมือนกันเลยครับเป็นหนังไก่แบบเดียวกัน กับรูปเกจิยุคปี10กว่าเหมือนกัน นะฮะคือมันจะบ่งบอก ถึงยุคสมัยได้ว่ากระดาษยุคนี้ เป็นกระดาษยุคปีอะไรนะครับแล้วก็ดูด้านหลังด้วยนะครับดูด้านหลังของกระดาษด้วยว่าเป็นกระดาษผิวลักษณะแบบไหนนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยต้องเป็นหนังไก่แต่จะบอกว่ามันก็ไม่ได้มีแต่หนังไก่อย่างเดียวมันก็จะมีผิวเรียบด้วยอันนี้เราก็ต้องดูคราบน้ำหมึกก็คือที่ เขาพิมพ์ลงไปเนี่ยจะเป็นยังไงมีคราบประหลอดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับและเป็นศึกษา อีกขั้นหนึ่งในการซื้อขายหรือสะสมวัตถุมงคลในยุคก่อนๆนะครับ ทีนี้มาเกี่ยวข้องกับรุ่นนี้ยังไงก็เพราะว่า กระดาษที่ใช้ทำในรูปถ่ายรุ่นนี้ มันเป็นลักษณะหนังไก่ ซึ่งมันย้อนอดีตนะครับซึ่งมันมีความวินเทจคลาสสิกอ่ะ คือรุ่นเนี้ย ความตั้งใจของทางวัดเนี่ยคงตั้งใจจะทำให้เป็นกระดาษที่แบบย้อนยุคคลาสสิกดู สวยงามวินเทจนะครับผมส่องดูผมพบชอบเลยว่า เนี่ยรูปรุ่นเนี้ย มันทำเลียนแบบย้อนยุคนะมันมีหนังไก่นะมันเห็นแล้วมันชอบ แล้วรูปก็เป็นขาวดำเดี๋ยวมันดูคลาสสิก ดูแบบมันได้ความรู้สึกดีแหละครับมันได้ความรู้สึกดีแล้วผิวหนังก็เป็นผิวไก่ผิวกระดาษเป็นผิวหนังไก่ ซึ่งมันมีข้อดีอย่างไรก็คือว่า ในอนาคตการผลิตกระดาษเพื่อเอามาอัดทำรูปเนี่ยเทคโนโลยีหรือเครื่องจักรต้องถูกพัฒนาแน่นอนนะครับ การปริ้นการพิมพ์เนี่ยกระดาษมันอาจจะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปก็เหมือนกับรูปถ่ายเกจิอาจารย์ยุคเก่าอย่างหลวงพ่อพรหมช่องแคเนี่ย ยุคใหม่เนี่ยมีทำเลียนแบบแต่ มันไม่เหมือน 100% เพราะมันเป็นของปลอมเพราะด้วยความที่ผิวกระดาษอะไรพวกเนี้ย มันสามารถแยกแยะได้ นะครับมันเลยรู้ว่าแท้หรือปลอมเห็นไหมฮะก็เหมือนกันณวันนี้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินออกรูปรุ่นนี้มากระดาษก็เป็นลักษณะแบบนี้ผ่านไปอีกสัก10ปีหรือ20ปีแล้วเกิดรูปรุ่นนี้มีราคาค่างวดแพงๆขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องมีการทำเลียนแบบแน่นอนเพราะมันทำง่ายกว่าเหรียญแต่ประเด็นคือกระดาษ เนี่ยแหละครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกความแท้หรือความเก๊ของตัววัตถุมงคลได้ เห็นไหมฮะ นะครับมันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถแยกได้ว่าแท้หรือปลอมนะครับ เนี่ยผมเลยชอบนะครับแล้วสิ่งสำคัญคือรูปรุ่นนี้ด้านหลังติดเกศาติดจีวรนะครับรันหมายเลขด้วยการเขียนมือด้วยนะครับ ผมชอบมากเลย ที่เขาติดเส้นเกศามาให้ทางวัดติดมาให้คือผมเองเนี่ยเข้าออกวัดเกริ่นกฐินเนี่ยมานานหลายสิบปีแล้ว20กว่าปีแล้ว ผมเคยเอ่ยปากขอเส้นเกศาหลวงพ่อนะครับเพื่อจะมาเก็บไว้บูชาหรือติดวัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่ง อะไรเหมือนหลวงพ่ออยู่กับเราอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้สักครั้งเลยนะครับเคยขอแล้วแต่ก็ไม่ได้สักที ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ถือว่าวาสนาเราไม่มีนะครับ แต่จะมีวัตถุมงคล บางเหรียญบางรุ่นหมายถึงว่า วัดเนี่ยทำออกมาแล้วมีคนนะครับประชาชนเนี่ย หรือคนที่อยากจะอัพราคาของวัตถุมงคลในรุ่นนั้นๆน่ะ มาขายให้คนภายนอกก็นำเส้นเกศากับจีวรมาติดที่เหรียญ แล้วผมเห็นเนี่ยมีเป็นถาดเลยมีเยอะมากเลย ซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่า มันเส้นเกศาของใครเนี่ย ของหลวงพ่อหรือของประชาชนหรือคนขายกันแน่ที่เอามาติดได้เยอะขนาดนี้ นะครับแล้วจีวรเนี่ยสีมันก็ช่างแบบ ดูแล้วมันแปลกๆตานะครับแต่ถามว่า ให้ผมไปเช่ามาไหม ผมไม่เช่านะครับผมไม่เอาเลยสำหรับผมเนี่ยเพราะว่ามันเลอะเทอะ เพราะว่ามันไปบดบังความสวยความงามของเหรียญนะครับไอ้กาวกับจีวรที่ไปติดแล้วกาวเนี่ยมันเป็นกาวร้อนกาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกาวล็อกไทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปติดแล้วมันทำให้เหรียญนั้นมันเสีย นะครับมันก็เลยทำให้ผมเลยไม่ค่อยจะเช่าบูชานักหรอกครับไอ้เหรียญที่มีเส้นผมแล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเส้นผมของใครกันแน่ ของหลวงพ่อหรือของใคร เนี่ยแหละผมก็เลยไม่อยากเช่าแต่ผมไม่ได้โจมตีใครนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวแต่เอาตัวผมมาเป็นตัววัดเนี่ย ผมเนี่ย จะขอเส้นเกศาหลวงพ่อมาผมก็ไม่ได้ขอเยอะนะครับขอมาแค่หยิบปลายมือเท่านั้นแหละเพื่อผมเนี่ยจะหาเหรียญสักเหรียญหนึ่งหรือวัตถุมงคลอย่างใดอย่างหนึ่งของหลวงพ่อเนี่ย เอาไว้ติดตัวตลอดข้างกายตลอดจะไม่ไปไหนเนี่ยก็คือเอามาติดไว้ สักองค์หนึ่งแค่นั้นแหละคงไม่ได้ทำเอามาเยอะเป็นกำแล้วเอามาติดจนทุกองค์แล้วครับผมมีความรู้สึกว่ามันไม่สวยอะไรเงี้ยแต่อาจจะเก็บใส่ถ้วยบูชานะอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงติดในเหรียญเนี่ย เขาคงไม่ให้เรามาเยอะหรอกครับเพราะทางวัดเขาคงหวงอะเพราะว่าวัดเนี่ยเขาต้องสร้างวัตถุมงคลอีกหลายรุ่นหลายอย่างซึ่งเขาก็ต้องใช้วัสดุสิ่งที่เป็นมงคลนะครับเช่นจีวรหรือเส้นเกศาหลวงพ่อเนี่ยเข้าไปผสมด้วยหรือบรรจุอยู่ด้วยมันจะได้เป็นมงคลเป็นของดีเป็นของวิเศษ ซึ่งจะมาให้ประชาชนธรรมดาคนอย่างเราเนี่ยเยอะแยะคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ และทีนี้ทำไมคนอื่น ถึงมีมากมายเลยมีหลายสิบเหรียญเลยที่ติดแบบเนี้ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่าคือพระแท้นะครับแต่เราไม่รู้ว่าจีวรกับเส้นเกศานั้นมันแท้หรือเปล่าประเด็นคือใช่ของหลวงพ่อหรือเปล่าผมก็เลยไม่เช่าแต่พูดถึงรูปรุ่นนี้ยังไงเพราะว่าเขาเอาเกศา จีวรของหลวงพ่อมาติดและมีตะกรุดดอกเล็กๆมาติดอีก2ดอก เนี่ยครับ ผมเลยมีความรู้สึกว่าโอ้แล้วเราจะไปดิ้นรนหาเกศาหลวงพ่อทำไมเราก็เนี่ยเลยเช่าจากวัดเลยได้ทั้งรูป ได้ทั้งกรอบได้ทั้งเส้นเกศาจีวรครบเลย ได้รับการปลุกเสกมาเสร็จสรรพนะครับจากวัดตอนนั้นราคารู้สึกจะบานละ200บาทพร้อมกรอบแบบนี้เลยครับ แล้วผมถามว่ากรอบแบบนี้ถ้าเรามีพระหรือรูปไปใส่เองเนี่ย ตามร้านเนี่ยเขาคงคิดเราแน่ 50-60 บาท อันนี้คือราคาหน้าร้านนะครับราคาส่งนั้นอีกเรื่องหนึ่งนี่พูดถึงราคาหน้าร้านซึ่ง หักกรอบไปแล้วยังเหลือตั้ง ใช้เงินอีก150บาทเนี่ยเราได้ทั้งรูปได้ทั้งรับได้ทั้งเส้นเกศาหลวงพ่อเนี่ยผมมองโอ้โหผมมองว่าราคามันช่างถูกมากซะเหลือเกิน นะครับได้สิ่งมงคลมาครบเลย แล้วเราจะไปดิ้นรนวิ่งหาทำไมแล้ว ผมเชื่อว่านะครับ ทางวัดเนี่ย ก็คงจะไม่เอาเส้นเกศาของใครล่ะมาติดเพราะตอนนั้นหลวงพ่อยังอยู่ หลวงพ่อก็ต้องทำการปลุกเสกหลวงพ่อท่านต้องทราบถ้าไม่ใช่เส้นเกศาท่านเนี่ย ท่านจะต่อว่าเอาได้นะครับว่าไปหลอกชาวบ้านเขาทำไมนะครับเพราะหลวงพ่อท่านไม่ชอบอยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะครับ เป็นการหลอกลวงนะว่าง่ายๆการเป็นการโกหกมันผิดศีลนะครับวัดก็คงไม่ทำแล้วครับที่จะเอาเส้นผมของคนอื่นมาให้เราเขาก็ต้องใช้เส้นผมหรือเกศาของหลวงพ่อนะมาติดนะครับเพราะมันออกจากวัดเป็นแบบนี้นะครับ วัดคงไม่หลอกเราใช่ไหมฮะเพื่อนๆอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพูดถึงเรื่องรูปรุ่นนี้เพราะว่า รูปรุ่นนี้ มันมีความพิเศษตรงที่ว่า มันมีประสบการณ์นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังก่อน ก็คือว่า พอดีน้องอ้นนะฮะอ้นนะครับอ้นอัธเนศนะครับก็ชื่ออ้นชื่อเดียวกับผมเลย เขาก็ เป็นสมาชิกชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ก็ศรัทธาในวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนเหมือนกันนะครับ น้องอ้นได้มาเล่าให้ฟังว่ารูปถ่ายขาวดำเนี่ยก็มีประสบการณ์กับตัวเขาเลยก็คือเมื่อปี58เนี่ย พี่ชายเนี่ยเขาเช่ามาจากวัดนะครับ เขาก็เลยเอามาให้อ้น1บานน้องอ้นเขาก็เลย เอาไปแขวนหน้ารถนะครับ ตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปลายเดือนพฤศจิกาปี58พอถัดมาเมื่อประมาณสักปลายเดือนมกราปี59นะครับน้องอ้นจะมีภารกิจเนี่ย จะต้องขับรถนะครับ ไปบ้านหมี่นะครับ พอดีน้องอ้นเนี่ย ออกงานมาน่าจะออกจากงานมาหมายถึงออกกะนะครับประมาณตีหนึ่ง ก็ขับรถนะครับ เส้นถนนเส้นหนองน้ำทิพย์นะครับเนินยาวนะครับบ้านหมี่ลพบุรีนะครับ พอดีหลับในครับ ทำให้รถเนี่ยลงข้างทางนะครับ แล้วในขณะนั้นน่ะ ทำให้น้องอ้นหัวฟาดกับตัวรถทำให้เกิดการสลบ นะครับ เมื่อสลบไปแล้วเนี่ยเมื่อ เพื่อนๆเนี่ยมาเห็นสภาพเนี่ยเพื่อนๆถ่ายรูปแล้วต่าง ลงไลน์กลุ่มไลน์อะไรพวกเนี้ยบอกว่าน้องอ้นตายแล้ว นะครับแถมลงเพจของกู้ภัยสว่างบ้านหมี่ด้วยนะครับ นี่นะฮะเลยต้องคนต่างตกใจว่าอ้นได้เสียชีวิตไปแล้วเหรออะไรเงี้ย ทีนี้น้องพอเขาพาน้องอ้นเข้าโรงพยาบาลเนี่ย น้องอ้นได้ฟื้นขึ้นมานะครับในเวลา 10 โมงของวันที่24นะครับ เวลา วันเดียวกันนั่นแหละแต่เวลา 10 โมงนะครับ ขึ้นมาแล้วถามว่าเจอหน้าแม่ก็ถามว่ารถเป็นอย่างไรบ้างนะ แค่นั้นแหละแล้วน้องนั้นเขาจำไม่ได้เลย นะครับเขารักษาที่โรงพยาบาลบ้านหมี่ นี้ทางโรงพยาบาลบ้านหมี่ดูอาการสมองแล้วก็เลยรีบนำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อมาเอ็กซเรย์สมองและรักษาอาการสมองนะครับ น้องอ้น ก็ ตื่นมาอีกตอนประมาณทุ่มหนึ่ง ก็คือมีการชักนะครับชักแล้วก็สลบลงอีก แล้วก็ทางญาติแจ้งว่าสลบไป3 วัน 3 คืนเลยนะครับ ถึงตื่นขึ้นมา เวียนหัวหมุนงงมากเลยนะครับน้องอ้นบอก จนน้องอ้นบอกว่าคิดว่าไม่ได้รอดแล้วคิดว่าคงไปแล้วสมองเสมอคงไปแล้วแล้วแถมว่าคิดว่าจะเสียชีวิตด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยน้องอ้นก็รอดมาได้ ความจำก็กลับมาได้ทำการรักษาตัวก็ฟื้นเป็นปกตินะครับ น้องอ้นบอกในรถน่ะมีอย่างเดียวเลยคือรูปถ่ายรุ่นนี้แหละครับ ที่ห้อยอยู่หน้ารถและน้องอ้นก็เชื่อว่า รูปรุ่นนี้ ทำให้น้องอ้นเนี่ยรอดตายมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ มีเรื่องเล่าประมาณนี้นะครับมีเรื่องอื่นอีกนะครับแต่พอดีผมก็จะเล่าแค่เรื่องนี้ก่อนเพราะว่ามันจะนานเกินไป เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆได้ชมรูปรุ่นนี้กันเลยนะครับรูปถ่ายขาวดำปี 2558 นี่ครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย นั่งขัดสมาธิ ด้านล่างเป็นลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ในกรอบพลาสติกเดิมจากวัดนะครับ วัดก็เลี่ยมแบบนี้ครับ บอกเพื่อนๆว่าตลับนี่เป็นตลับนะครับ ไม่ใช่เลี่ยมกันน้ำนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ไปเนี่ย เพื่อนๆ ถ้าห้อยคอแล้วเนี่ย เหงื่ออาจจะซึมไอร้อนซึมเข้าได้ครับ เข้าจากเนี่ยด้านข้างเนี่ยครับ มันเป็นรอยต่อเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นรอยต่อของตัวกรอบเนี่ยนะครับ เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไอเหงื่อมันเข้าได้ นะครับ เนี่ยมันเป็นการประกบงานนะครับ มันไม่ใช่เป็นเลี่ยมกันน้ำ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้กันน้ำได้เนี่ย เพื่อนๆต้อง ไปเลี่ยมพลาสติกแบบกันน้ำทับไปอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่งั้นก็ต้องถอดออกจากกรอบ แล้วเปลี่ยนกรอบใหม่เป็นกรอบพลาสติกกันน้ำไปเลยนะครับ แบบนี้ใส่เนี่ยต้องระวังนะครับ อาบน้ำหรืออะไรเนี่ย น้ำจะเข้าไปได้นะครับ ออกอะไรเงี้ย ออกกำลังกายเหงื่อออกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นหนังไก่ที่ผมกล่าวไปข้างต้นไหมครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเพื่อนๆต้องถ้าดูจากมุมตรงๆจะไม่เห็น แต่ถ้าเพื่อนๆเอียงปั๊บ โดนแสงปั๊บจะเห็นเลยไหมฮะ หนังไก่ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ความคลาสสิกของรูปรุ่นนี้ครับ เนี่ย แล้วทางโรงงานเนี่ย พยายามจะให้สีดำๆที่เป็นรูปหลวงพ่อเนี่ยมีคราบประหลอด แต่บังเอิญว่า มันเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ซึ่งทำยากนะครับ แต่ก็คือทำได้ใกล้เคียงนะครับ ไม่ได้เหมือนของเก่าสักทีเดียว เห็นไหมฮะ เนี่ยหนังไก่เพื่อนๆเห็นไหมฮะ คลาสสิกครับ อนาคตเนี่ยปลอมยากนะครับ ปลอมยากครับ เพื่อนๆดูเนี่ย สวยงามนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ อันดูด้านหลังที่ผมกล่าวไปเห็นไหมฮะ มีตะกรุด2ดอก นี่ครับ มีเส้นเกศาหลวงพ่อด้วย แถมจีวรด้วยครับ รันนัมเบอร์ครับ เขียนด้วยมือนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เส้นเกศาหลวงพ่อเนี่ยครับ แต่ละอันก็อาจจะมีมากมีน้อยนะครับ แล้วแต่ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็มีเห็นไหมครับ นี่ก็มีเห็นไหมฮะ นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ย อันดูหนังไก่เห็นไหมครับ นี่สวยงามเห็นไหมครับ สวยงามเลย ตีโค้ดชัดเจนนะครับ วถ.เห็นไหมฮะ ต่อโค้ดวถ.เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนี่ยสวย คลาสสิก ดูไม่ยากครับ เจอที่ไหนเช่าหาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพง ตอนช่วงนี้ที่มีการเผยแพร่เรื่องประสบการณ์เนี่ย ราคาเช่าหาเนี่ย อันนึงเนี่ยตก800 ถึง 900นะครับเลขที่สวยเนี่ยเปิดกันเป็นพันนะครับเลขที่สวยเลขเบิ้ลเลขเรียงเลขตองเนี่ยเลขตัวเดียวเลข2ตัวเนี่ยเปิดกันบานเป็นพันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสวยมากเลยครับคลาสสิก หนังไก่เห็นไหมฮะเนี่ยสวย ราคาไม่แพงครับราคาจับต้องได้เพื่อนๆเนี่ยมีเส้นเกศาหลวงพ่อด้วยแล้วเราจะดิ้นรนไปหาอย่างอื่นมาทำไมครับคือเขาทำมาเนี่ยสวยงามอยู่แล้วเนี่ย เราแค่เอามาห้อยก็จบแล้วครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะหลวงพ่อสวยงามเข้มขลัง เห็นไหมครับ รูปถ่ายขาวดำนะครับปี 2558 สร้างในวาระอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำว่า เพื่อนๆถ้าอยากได้วัตถุมงคลดีๆราคาไม่แพงนะครับ หาเก็บไว้ได้นะครับรุ่นนี้เห็นไหมหนังไก่เนี่ยสวย ขึ้นกล้องแล้วมันดูคลาสสิกดีครับ มีน้องอยู่คนหนึ่ง เนี่ยพอดีเขาโทรมาผมไม่ได้รับเลย ชื่อ เสี่ยคุงบ้านหมี่นะครับ เสี่ยคุงบ้านหมี่ เขาศรัทธารูปรุ่นนี้มากเลยนะครับ เขานำ ไปเลี่ยมทองลงยาเฉพาะค่าทองเนี่ย 20,000 กว่าเข้าไปแล้วนะครับหนักเป็นบาท เนี่ยกับรูปราคาหลักร้อย เห็นไหมฮะด้วยความศรัทธา ความศรัทธาเนี่ย มันไม่ได้อยู่คู่กับความงมงายนะครับ แต่ทำไมเราต้องทำไมถึงกล้าเลี่ยมพระ รูปไม่กี่ร้อยบาทแต่เลี่ยมทองมูลค่า 20,000 กว่าบาท เพราะความศรัทธานะครับไม่ใช่ความงมงาย ดูให้ดีนะครับ และอย่างหนึ่ง พุทธคุณเนี่ย หลวงพ่อเสกเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้เลือกนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้จะแรงกว่ารุ่นนั้นรูปรุ่นนี้จะเบากว่ารุ่นโน้นไม่ได้พูดถึงเรื่องราคาครับ หลวงพ่อเสกให้ดีทุกอย่างนะครับ รูปบานเล็กๆนิดเดียวเนี่ยก็สร้างประสบการณ์คุ้มครองคนมารอดตายมาได้นะครับ แม้กระทั่งตะกรุดดอกเล็กๆเนี่ยที่เพื่อนๆได้เห็นด้านหลังเนี่ยครับในยุคก่อนๆเนี่ยผมเข้ามาที่วัดเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยสมัยหลวงพ่อยังไม่เป็นที่รู้จักมากนะหลวงพ่อก็ไม่มีวัตถุมงคลแจกมากนะครับหลวงพ่อก็ มีเชือกสีเหลืองเดี๋ยวหลังผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นด้ายสีเหลืองเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีตะกรุดดอกเล็กๆแบบเนี้ยเรียงอยู่3ดอกผูกมัดไว้ที่เชือกก็คือเป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็เป็นเนื้อกระไหลเงินอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเนื้อทองแดง3อันเนี่ยเขาเรียกตะกรุด3สัตว์ร้อยอยู่ในสายสิญจน์เส้นเดียวกันก็คือสายสิญจน์สีเหลืองซึ่งเป็นเชือกไนล่อนหลวงพ่อก็จะยื่นให้ถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะผูกข้อมือให้ นะครับ แค่นั้นน่ะก็สร้างประสบการณ์มามากมายนะครับเชือกสีเหลืองเส้นเดียวเนี่ย ผมได้รับผมมาหาหลวงพ่อสมัยก่อนเนี่ยผมชอบมากเลยเอาทุกรอบเลยหลวงพ่อก็ให้ทุกรอบ ผมก็เอามา ห้อยวัตถุมงคลหน้ารถผมทุกคันนะครับ คันเก่าก็ห้อยคันใหม่ก็ห้อยห้อยหมดเพราะว่า เราเชื่อมั่นในพุทธคุณของหลวงพ่อ นี่ครับแล้วก็เนี่ยมันเฉกเช่นเดียวกันกับตะกรุดแบบเนี้ยที่หลวงพ่อทำขึ้นมารุ่นใหม่เนี่ยครับ ดีมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ไปพวกผมเองเนี่ยไปเจอหลวงพ่อสมัยก่อนเนี่ย ผมถามหลวงพ่อหลวงพ่อผมอยากได้ตะกรุดสามกษัตริย์คือหมายถึงตะกรุดโทนดอกใหญ่นะ แต่พอดีมันหมดหลวงพ่อบอกว่าไม่มี สามกษัตริย์นู่นเลย มึงเอาที่ตู้นู่น ตู้วัตถุมงคลคือจะมีหลอดพลาสติกเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีตะกรุดสามกษัตริย์อยู่ในหลอดรวมกันอยู่มีสีเงินสีทองแดงสีทองเหลืองเนี่ย อันเล็กๆน้อยๆนะครับเช่าจากวัดก็อันละ60 บาท100เนี่ยหลวงพ่อบอกนั่นแหละมึงไปเอามาเลยเหมือนกันหลวงพ่อพูดอย่างนี้นะครับ ระหว่างโทนสามกษัตริย์กับ ตะกรุดสาริกาดอกเล็กๆอยู่ในหลอด3 ดอกสามกษัตริย์เนี่ยหลวงพ่อบอกเหมือนกันเขาพูดหลวงพ่อพูดกับผมอย่างเงี้ยผมถึงเชื่อว่า หลวงพ่อต้องมั่นใจนะถ้าหลวงพ่อไม่มั่นใจหลวงพ่อไม่บอกให้ไปเอานะครับ เนี่ยครับถึงบอกว่าแค่ตะกรุดเนี่ย ผมว่าก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้นะครับหมายถึงพุทธคุณนะครับ มีจีวรหลวงพ่อมีเส้นเกศาอีกนะครับ นะฮะ ถึงว่าทำไมรูปรุ่นเนี้ยมันน่าสนใจนะครับผมก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพื่อนๆเจอที่ไหนก็ถ้ามันแท้ก็ เก็บไว้บ้างนะครับต่อไปมันจะหายากมันจะไม่มีนะครับ เลี่ยมทองน่ารักสวยงามนะครับ ครับวันนี้ผมก็นำวัตถุมงคลอีกหนึ่งชนิดของหลวงพ่อมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วนะครับ เพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆจะได้มีความรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ผมจะได้พยายามหาวัตถุมงคลเนี่ย มานำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เป็นบรรทัดฐานในการเล่นหาในต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะดูแล้วพระเครื่องของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับผมว่า ไม่น่าจะ มีปัญหาในทางด้าน ความนิยมเพราะว่า ยังมีแรงกระตุ้นแรงซื้อตลอดเวลา ราคาไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ได้นิ่งซะทีเดียวมีการหมุนเวียนเปลี่ยนมืออยู่ตลอด แล้วก็สังเกตดูได้ว่า แม้กระทั่งหลวงพ่อท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ย ก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเริ่มศึกษาเข้ามา เล่นหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ผมจะพูดถึงน้องคนหนึ่งนะชื่อป๋าวินนะครับชื่อวิน น้องคนนี้อยู่บ้านหมี่เขาก็มาที่วัดอยู่ท่าวุ้งแล้วมาที่วัดมาช่วยงานวัดนะครับได้ค่าแรงเล็กๆน้อยๆวันหนึ่งคือช่วงปิดเทอมช่วงไหนเงี้ยมาช่วยยิงอุณหภูมิช่วงโควิดมาช่วยดูแลทำความสะอาดเช็ดพื้น นะครับ ไม่ทันหลวงพ่อไม่เคยเข้ามาตอนหลวงพ่อยังอยู่นะครับ แต่ตอนเนี้ย ตามพี่ชายมา แล้วทุกวันเนี้ยน้องคนเนี้ยอายุไม่ถึง15นะครับซื้อขายวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนอยู่หน้าวัดแล้วนะครับ และถามว่าศรัทธาไหมบอกศรัทธาแล้วก็มีประสบการณ์ไหมมีประสบการณ์ทั้งที่ยังไม่เคยเจอหลวงพ่อนะครับเนี่ยฮะเด็กรุ่นใหม่นะครับซึ่งจะมาแทนที่เราในอนาคต และถามว่า ถ้าพระหลวงพ่อไม่ดีจริงนะครับ เด็กเด็กเนี่ยเขาจะมาสนใจ ทำไมนะครับน้องคนนี้ ยังไม่จบม.3 เลยนะครับยังไม่จบม.3 เลยแต่เริ่มสนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนแล้วนะครับถึงบอกว่าเด็กแบบนี้ยังมีอีกเยอะนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็จะบอกว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย ผมว่าอนาคตยังไปได้อีกไกลนะครับนะฮะขอให้เพื่อนๆก็ เล่นหาก็เป็นมาตรฐานแล้วกันนะครับจะได้เล่นกันเป็นแท้ๆของแท้นะครับของปลอมอย่าไปเล่นนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะเอา คลิปของน้องวินเนี่ยป๋าวินของวัดเกริ่นกฐินเนี่ยมาลงใน YouTube บ้างนะครับเพื่อนๆจะได้รู้จักน้องเขานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ